เนื่องจากกลุ่มของพวกเราได้มีข้อสงสัยว่าระหว่างการปลูกพืชบนดินและการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิก การปลูกพืชแบบใดได้ผลผลิตเร็วกว่ากัน พวกเราจึงได้ทำการทดลอง ปลูกพืชทั้งสองแบบ วัสดุและอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ เมล็ดพันธุ์พืช ภาชนะที่ใช้ปลูกพืช ปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ แกลบดำ และน้ำเปล่า ขั้นตอนในการดำเนินงาน หนึ่ง นำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะลงในแปลงแล้วรดน้ำให้ชุ่ม สอง รดน้ำและใส่ปุ๋ยคอกลงในแปลง สาม นำกล้าผักมาปลูกในภาชนะที่เตรียมไว้ สี่ นำสารละลายหรือธาตุอาหารและใส่ปุ๋ยคอกลงในผัก ห้า รดน้ำผักอย่างสม่ำเสมอ หก ผักมีการเจริญเติบโตเต็มที่พร้อมรับประทาน